นี้เราจะมา เล่าเรื่อง cheat day cheat meal ให้นักเรียนหลายๆท่านเนาะ บางคนเขาก็สงสัยว่า เราควรต้องลดยังไงเราควรต้องทานยังไง บางทีเราอาจจะมีวันหนึ่งที่เราอยากทานเนาะ สไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะช่องทางการติดต่อนัดนะคะFacebook ก็จะเป็นนัทเพชรรัตน์นะคะ ค่ะ Facebook แล้วก็จะมี TikTok ค่ะก็ _ เพชรรัตน์ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็นัตตี้ค่ะ เพื่อนยังไม่เต็มนะคะ ค่ะ อันนี้นัทก็เป็นคนที่เคยเข้าโปรแกรมเหมือนกับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาฟังความรู้ในวันนี้นะคะ นัทเคยเข้าโปรแกรมมาก่อนก็คือเป็นโปรแกรม3เดือน ค่ะน้ำหนักนัทก่อนลงโปรแกรมนะคะจะอยู่ที่53ค่ะ ค่ะน้ำหนักนัทจะอยู่ที่53ลดลงไป44กิโล ลดลงไปทั้งหมด10กิโลนะคะตอนนี้เหลืออยู่43ค่ะก็จะเป็น อย่างที่นัทบอกเบื้องต้นเนาะทำไมเราต้อง cheat day cheat meal วันนี้เรามาไขข้อสงสัย มา ให้คำตอบกับตัวเองวันนี้เลยค่ะก็คือจะเป็น cheat day cheat meal นะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ cheat day คืออะไร นักเรียนเคยถามว่า โค้ชคะวันนี้ หนูขอไปทานอาหารกับครอบครัวได้ไหมคะวันหนึ่ง ค่ะก็เป็นวันที่เราอยากกินอะไรก็ได้สักอย่างเนาะก็คือในภายในวันนั้นนะคะก็จะเป็น cheat day นะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ cheat meal cheat meal คืออะไร วันที่เราอยากทานอะไรก็ได้แค่มื้อหนึ่ง ถามว่ามื้อหนึ่งเรา โค้ชคะวันนี้หนูขอเปลี่ยนสูตรได้ไหมหนูขอทานมื้อเย็นได้ไหมแทนเค้ก เดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้ค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะ หลายคนถาม ค่ะเราจะเอาตัวรอดยังไงในการเลือกวิธีการกินยังไงให้เรารอดเนาะ ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ โซนสีแดงจะเป็นโซนอันตรายค่ะถ้าถามว่า เนี่ยเมนูที่เราจะไปทานก็คือบุฟเฟ่เราสามารถไปทานได้ไหมบางคนนะคะ ถ้าเวลานักเรียน อยู่กับเพื่อนแล้ว วันนี้เราจะไปทานอะไรกันดี ให้เราแบบ ตะโกนบอกเพื่อนไปเลยก็ได้ค่ะบอกว่าวันนี้เราจะไปกิน ลาบน้ำตกนะเราจะไปกินส้มตำนะก็คือเหมือนกับเรา เรียกร้องความสนใจเลยค่ะแบบว่าให้เขาอะน้ำลายไหลเหมือนเราแห่มาอยากกินเหมือนเราเพราะว่าถ้าส่วนมากนะคะงานออฟฟิศหรือว่าเป็นงานหลายๆอย่างเนาะ อยากจะกินบุฟเฟ่บุฟเฟ่น่ะมีอะไรบ้าง ถามว่าทำไมถึงมันจะเป็นโซนอาหารอันตราย คนนะคะถ้าเวลาเราเสียค่า รายหัวเนาะเขาบอกว่ารายหัว เราเสียตังค์ไปแล้วอ่ะคนหนึ่ง400 500แล้วเราจะมาทาน2ชิ้น3ชิ้น คิดว่า นักเรียนจะทานเท่านั้นไหมคะ ไม่ใช่ไหมคะ บุฟเฟ่นะคะก็คือเหมือนเราทานไม่อั้นคือเราอยากกินนั่นอยากกินนี่ ส่วนน้อยมากเลยค่ะที่เราจะบอกว่า หนูกินแค่3ชิ้นกินแค่5ชิ้นเองค่ะโค้ช ใครที่กินแค่2ชิ้น3ชิ้นในโปรแกรมอะค่ะระหว่างที่เราเข้าโปรแกรมเนาะ กด111มาให้ดูหน่อยค่ะว่าใครทาน2ถึง3ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น ใช่ไหมคะส่วนมากทุกคนก็ต้องจัดหนักค่ะเพราะว่าเราเสียค่าหัวเราไปแล้ว ค่ะต่อมาเป็นฟาสต์ฟู้ด ถามทำไมว่าฟาสต์ฟู้ดทำไมต้องเป็นโซนอันตรายด้วยคะ ฟาสต์ฟู้ดน่ะส่วนมากนะคะมันจะมีน้ำมัน มันจะมีน้ำมันมันจะมีเนย ใช่ไหมคะ MC กระแตค่ะพี่กระแตเนาะคือคานออกจากร้านจริงค่ะแต่ก่อนเคยเป็นเหมือนกันค่ะก็คือเราก็ต้องทานแบบ เอาให้คุ้มอ่ะเอาให้มันสุดๆอ่ะ เนาะค่ะก็จะเป็นฟาสต์ฟู้ดนะส่วนมากนะคะวัตถุดิบนะคะจะมาเป็นน้ำมันพวกเนยน้ำมันพวกทอดอะไรนะคะ มันจะมีสาร คือเอาง่ายๆค่ะโปรแกรมของเราเนาะ เราจะเอาไขมันออก เราก็ไม่ต้องเติมไขมันใหม่เข้าไปเนาะ ค่ะก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับน้ำมันฟาสต์ฟู้ดนะคะเป็นอาหารที่แบบ หลายๆคนนะคะชอบทาน ค่ะแล้วก็อาหารเม็กซิกันนะคะ ส่วนมากเลย มันจะเป็นชีส ค่ะเป็นชีสเป็นเนยถามว่าชีสคืออะไร คืออะไรคะ ให้ทุกคนกดเข้ามาถามพิมพ์เข้ามาถามได้นะคะว่าชีสน่ะคือให้อะไรในร่างกายเรามีประโยชน์อะไรในร่างกายเรา ค่ะพิมพ์มาได้นะคะ อาหารเม็กซิกัน ชีสแบบ <laughs> ค่ะใช่ค่ะชีสอร่อยถ้ามันเป็นเหมือนกับ เกี่ยวกับพวกแบบถาดใหญ่ๆนึกภาพออกไหมคะอาหารที่เราชอบทานนะคะ ถาดใหญ่ๆซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่างเงี้ยอร่อยไหมคะ แบบธรรมดาไม่ชอบค่ะเราต้องแบบต้องมีชีสเยิ้มๆใช่ไหมคะขอบหนาๆใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะก็คือมันจะเป็นไขมันที่ทำให้เพิ่มในร่างกายเราขึ้นมาอีกอะค่ะถ้าเรายิ่งกินสะสมเข้าไปนะคะรับรองเลยค่ะว่าของเก่าที่เราอยากจะลีนออกอะค่ะไม่มีทางออกแน่นอนค่ะเพราะว่าร่างกายเราก็จะลีนส่วนที่เราเพิ่งทานไปแล้วของใหม่มันก็ เติมเข้าเรื่อยๆอะค่ะของเก่าก็จะไม่หมดเนาะ ค่ะแล้วก็เป็นไก่ทอดชื่อดัง ทุกคนรู้จักไหมคะว่าไก่ทอดชื่อดังคืออะไร ทุกคนรู้จักค่ะเยอะมากเลยบางทีเวลาวันอาทิตย์อย่างเงี้ย เด็กๆชอบทานมากเลยนะคะถ้าเป็นพวกแบบ ไก่ทอดอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมถึงหลีกเลี่ยงไก่ทอด ทุกคนรู้ไหมคะ ไก่ทอดคือเวลาที่เขาทำนะคะเวลาเขาทอดนะคะ เขาใส่น้ำมันท่วมกระทะเลยนะคะ เวลาเขาทอด ใช่ค่ะก็คือน้ำมันอ่ะ เขาจะใส่ท่วมไก่เลยค่ะ เรา ใช่ยิ่งไก่เป็นอลูที่เล็กเนาะ น้ำมันนะคะยิ่งจะเข้าไปในไก่ได้ดีขึ้นได้เยอะขึ้น เนี่ยค่ะในโปรแกรมของเราทำไมถึงบอกว่า เลี่ยงทอดเลี่ยงมันนะคะเนี่ยค่ะถ้าเราเพิ่มความมันเข้าไปอะค่ะเหมือนหลายๆข้อเลยค่ะ ก็คือจะเป็นถ้าเพิ่มน้ำมันเข้าไปในร่างกายของเราอ่ะก็จะมีแต่น้ำมันมีแต่ไขมัน ค่ะ เราก็จะกินร่างกายเราออกยากกว่าเดิมเนาะ ค่ะต่อไปเลยค่ะ โซนควรระวังจะเป็นสีเหลือง อ่ะ อันนี้คือเมนูอะไรคะหลายๆคนรู้จักไหม ใครชอบทานบ้างคะอาหารแบบนี้ค่ะ กด111เข้ามาได้นะคะใครชอบทาน ค่ะ โซนสีเหลืองข้อควรระวังนะคะคือเราจะมีมาร์กบอกไว้เลยว่า ต้องมีโค้ชแนะนำถามว่าทำไมถึงต้องแนะนำ เวลาที่เราทานอะไรอะค่ะ ก็คือ ทำไมเราถึงต้องตอนเที่ยงทำไมต้องให้นักเรียนส่งมื้ออาหารให้โค้ชดูเนาะ เพราะว่าโค้ชสามารถ ดูแล้วก็ช่วยเราเลือกอาหารในมื้อนั้นได้ ค่ะชาบูอ่ะลองดูกันนะคะว่า ที่นัดเอา รูปลงมาเนี่ยนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง แล้ว ลองคลิกดูลองดูค่ะแล้วก็ตอบมาในแชทนะคะว่าในเมนูที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ ชอบทานอะไรมากที่สุด กดเข้ามาได้นะคะลองพิมพ์เข้ามาได้ค่ะ3ชั้น MC กระแตโอ้ พี่อูอิมีโยก มีใครอีกไหมคะ เห็ดเข็มทอง ค่ะ พี่ มีอีกไหมคะ ไม่มีต่อเนาะโอ้ยกุ้งกับหอยกุ้งกับหอยทานได้นะคะ ค่ะ ทำไมถึงเป็นโซนที่ควรระวังบางคนนะคะ ค่ะบางคนนะคะเวลาที่เราไปทานเนาะ จุดเด่นเลยก็คือหมูสามชั้นหมูสไลด์ ซึ่งหลายๆคน เรารู้แหละว่าเราจะอยากไปทานชาบู ไอ้พวกชาบูซุกี้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วเราจะไปเลือกทานผัก อย่างเงี้ย ทุกคนคิดว่าเราควร หลายๆคนนะคิดว่าจะไปทานผักไหมคะ หลายๆคนก็ควรที่จะเลือก น่าจะเลือกเป็นหมูสไลด์ใช่ไหมคะ ค่ะจุดพีคของเขาเลยคือหมูสไลด์เนาะค่ะหมูสไลด์ก็มีไขมันค่ะจะเป็นไขมัน จะไปเติมเต็มในร่างกายของเราขึ้นมาอีกแล้วเราก็จะกินเยอะกว่าเดิม กุ้งเราเลือกทานได้นะคะ ถ้าหมูค่ะหมูกับผักนะคะหมูแนะนำค่ะก็คือจะเป็นหมูไม่ติดมันนะคะหมูที่ลีนนะคะ พิมพ์มาถามได้ค่ะว่าสามารถทานอะไรได้บ้างอยู่ในนี้ แล้วควรหลีกเลี่ยงอะไรเนาะอยากทานอะไรก็แชทเข้ามาได้ค่ะ เหมือนเมื่อกี้ MC กระแตบอกว่าเป็นหมูสไลด์ใช่ไหมคะ หมูสไลด์หมูสามชั้น แนะนำให้เลี่ยงก่อนนะคะเพราะว่าในโปรแกรมของเราอะค่ะ เราต้องลีนไขมันออกเนาะ ค่ะถ้าเป็นกุ้งถามว่ากินได้ไหมกินได้ค่ะกุ้งในโปรแกรมของเราทานได้นะคะกุ้งหอยอะค่ะผักเราทานได้ ค่ะมีหยกของพี่อูอีใช่ไหมคะถ้าถามว่ามีหยกใช่ไหม โค้ชอยากบอกอย่างนี้ดีกว่าค่ะว่ามีหยกนะคะ มันจะเพิ่มแคลของเราเยอะขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ถ้าอยากกินจริงๆก็คำสองคำได้ค่ะก็คืออยากให้เลี่ยงเป็นหมี่หยกนะคะ ค่ะแล้วมันจะมีอีกอันนึงก็คือจะเป็นพวกปูอัดเป็นพวก มันจะมีปูอัดอยู่ข้างล่างอะค่ะหลายๆคนชอบทานไหมคะ ของน่าทานมากเลยค่ะในโปรแกรมนี้ ในภาพสไลด์เนี้ยค่ะ ค่ะถ้าเป็นปูอัดนะคะถ้าถามว่า ทานได้ไหม อยากให้เลี่ยงก่อนนะคะปูอัดเพราะว่าปูอัดนะคะ เขามันเป็นอาหารแปรรูป ซึ่งในโปรแกรมนะคะโค้ชหลายๆคนจะบอกเลยจะแนะนำบอกว่า สั่งอันดับแรกเลยใช่ไหมคะพี่โกะค่ะก็คือปูอัดนะคะมันเป็นอาหารแปรรูปซึ่งเขาจะหมักแล้วก็มันจะมีโซเดียมที่เยอะนะคะหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงของที่เป็นอาหารแปรรูปนะคะ จ้ะ ทอดกรอบด้วยเลยใช่ไหมคะพี่เบสค่ะถ้าเป็นทอดกรอบก็ต้องมีน้ำมันนะคะโปรแกรมของเราเลี่ยงทอดเลี่ยงมันนะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นโซนสีเหลืองแล้วอาหารเวียดนาม ใครชอบทานอาหารเวียดนามไหมคะ อาหารเวียดนามนะคะจะ จัดอยู่ใน ส่วนมากนะคะจะเป็น ไม่มีข้าวเนาะมันคล้ายๆกับพวกอาหารไทยอาหารอีสานของเราแต่ว่าอาหารเวียดนามนะคะส่วนมากเขาจะเน้นเส้น เส้นเขาทำยังไงบางคนเขาก็ เมนูอาหารบางอย่างนะคะเขาก็ต้องเอาไปผัดน้ำมันนะคะ แต่มันก็มีหลายๆเมนูที่อยากเข้าร้านเวียดนามอย่างเงี้ยอยากไปทานก็ ส่งรายการอาหารมาให้โค้ชของนักเรียนแต่ละคนเนาะ ลองถามโค้ชว่าโค้ชคะอันนี้สามารถทานได้ไหมวันนี้ออกมาทานข้าวสามารถทานได้ไหมเรื่องในมื้อกลางวันเนาะ ค่ะ ขนมเบื้องใช่ไหมคะ ค่ะก็ส่งรายการอาหารว่า อันไหนเราควรทานได้อันไหนเราควรทานไม่ได้เนาะ ปรึกษาโค้ชนะคะ ค่ะถัดไปค่ะ อันนี้คือโซนปลอดภัยค่ะถามว่าปลอดภัยยังไงเพราะว่าอาหารของเราอะค่ะ หิวแล้วใช่ไหมคะ ค่ะก็เป็นอาหารเป็นโซนสีเขียวก็คือโซนที่ปลอดภัยแต่ว่า ดูอันดับแรกก่อนค่ะข้างบนเลยเมนูอะไรเอ่ยหลายๆคนภาคอีสานนะคะ ชอบมากข้างบนเลยค่ะจะมี2เมนูเลย ค่ะก็จะเป็นลาบเป็ดใครไม่ทานยก ถ้าใครไม่ทานกด000ได้ไหมได้เลยนะคะแต่ถ้าใครทานกด111ถ้าใครชอบอะค่ะจะเป็นลาบเป็ดยิ่งลาบเป็ดอุบลยิ่งอร่อยนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะก็จะอีกเมนูหนึ่งคนไทยของเราอ่ะขาดไม่ได้เลยจะ อาหารอันนี้คือน่าจะพูดรวมเลยเนาะก็คือจะเป็นอาหารไทยกับอาหารอีสานมันก็คงจะไม่ค่อยแตกต่างกันเยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นอาหารไทยก็จะเป็น ส่วนมากนะคะจะเป็นพวกกะทิ จะเป็นพวกกะทิจะเป็นพวกเมนูที่แบบผัดกะทิบ้างบางคนก็ชอบกินแบบ แกงคั่วหอยขมที่จะใส่กะทิด้วยนะคะถ้าอยากทานจริงๆนะคะ ให้เลี่ยงกะทิค่ะถ้าทำเป็นแบบแนวอีสานยิ่งอร่อยอะค่ะแกงหอยขมอะค่ะลองทำดูนะคะแบบไม่ต้องใส่กะทิอะค่ะ ค่ะส้มตำ ใครๆชอบบ้างส้มตำ เป็นอาหารที่คนไทยขาดไม่ได้คนอีสานก็ขาดไม่ได้เหมือนกันเนาะคนไทยกับคนอีสาน ก็ คนไทยเหมือนกันโอเคค่ะชอบเนาะแต่ว่าถ้าถามว่ากินได้ไหม ทานได้แต่น้อยนะคะแนะนำเลยก็คือว่าทานได้แต่น้อย ส้มตำนะคะ จะมีโซเดียมที่เยอะมากถ้าใครกินมากๆนะคะอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนเลย ขาใหญ่มากค่ะ กินแล้วจะขาใหญ่โซเดียมเยอะมากค่ะถ้าอยากทานจริงๆก็ 2-3 คำเนาะแล้วก็เลี่ยงแบบเลี่ยงซดน้ำเลยค่ะและหลายคนที่ถ่ายรูปลงไปตอนมื้อเที่ยงแล้วถามว่าโค้ชทานได้ไหมคะวันนี้มีส้มตำค่ะ แล้วโค้ชหลายๆท่านก็จะตอบว่าให้เลี่ยงน้ำให้เลี่ยงซดน้ำนะคะ นั่นนะคะเพราะว่าน้ำปลาร้านะคะจะไปอยู่ ในน้ำส้มตำของเรา ค่ะ ค่ะถ้าเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงตัวนี้นะคะ เลี่ยงน้ำเลี่ยงซดน้ำ เมนูข้างล่างจะเป็นแกงอ่อม แกงอ่อมหลายๆคนก็ชอบทานเหมือนกันเลี่ยงน้ำเหมือนกันนะคะก็ จะเป็นหมูหมูก็ไม่ติดมันนะคะ ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ โอเค สไลด์ก่อนหน้านี้ค่ะ ค่ะ เมนูที่ได้แนะนำมาก็คือ มันจะเป็นโซนสีแดงสีเหลืองสีเขียวเราควรหลีกเลี่ยงยังไงเนาะก็เมื่อกี้เราก็ได้มาฟังกันแล้ว แต่ยังจะอาจจะมีนักเรียนบางเสียงที่บอกว่าทานอีกมื้อนึงได้ไหมคะวันนี้ไปปาร์ตี้กับครอบครัวได้ไหมคะสักวัน ลองมาดูกันค่ะก็คือเราเข้าโปรแกรมใช่ไหมคะก็คือความตั้งใจของเราก็คือเราอยากลดน้ำหนัก ลดไขมันใช่ไหมคะโปรแกรมของเรา ถ้า1 ถึง 6วัน อันนี้คือ1อาทิตย์นะคะ ถ้า1 ถึง 6วันนะคะเรา กินอยู่ในโปรแกรมมาตลอดค่ะแล้วก็ กินแบบตามที่เทรนเนอร์ดูแลตามที่เทรนเนอร์บอก ค่ะแล้วก็พลังงานของเราอะค่ะมันจะลดลง ก็คือติดลบตั้ง 3,000 อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอวันหนึ่งโค้ชขอวันหนึ่งได้ไหมคะ แต่คิดว่าเราจะทานได้แค่นิดเดียวไหมคะ บางคนโอ้มีโอกาสทั้งทีขอจัดหนักแล้วกัน ลองดูค่ะภาพที่2ถ้าเราทานไปเยอะๆนะคะ ยิ่งจะไปเพิ่มพลังงานขึ้นมา ค่ะวันนั้นอาจจะทานไปประมาณสักโดยประมาณนะคะสัก 3,500 แคลก็คือจะเป็นพลังงานที่เพิ่มขึ้นมาในร่างกายของเรา แล้วดูผลลัพธ์ค่ะพลังงานเกินมาค่ะก็คือจะเป็น500ใช่ไหมคะ อันนี้นับถูกเนาะ ก็จะบวกขึ้นมา500แล้วลองคิดดูค่ะว่า500รวมๆกันนะคะถ้าเป็น 7,700 น้ำหนักเราจะขึ้นมาอีก1กิโลนะคะ ถ้าเราทานแบบนี้สะสมไปเรื่อยๆนะคะ เราเหมือนเราเติมไขมันเราเติมอะไรที่นัดพูดว่าเติมไขมันบ่อยๆอะค่ะก็คือว่า เวลาเราไปทานอะบางทีเราอาจจะห้ามตัวของเราไม่ได้เนาะ ค่ะ พุงเราก็จะออกแบบนี้ค่ะแล้วก็จะหันมาถามโค้ชว่าโค้ชคะทำไมน้ำหนักไม่ลด ทำไมพุงออกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือถามว่าทำไมเนาะ ไม่อยากไม่ถ้าเราอยู่ในโปรแกรมนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราอยู่ในโปรแกรม Cheat Day Cheat Meal นะคะ ถ้าเลี่ยงได้อะค่ะ ขอให้เลี่ยงนะคะเพราะว่ามันจะเป็นผลดีต่อนักเรียนทุกคนถ้าทำตามโค้ชนะคะ มื้อกลางวันเราก็สามารถทานได้ ในอาหารที่ เราถ่ายรูปส่งโค้ชมาค่ะแล้วก็ให้โค้ชนะคะเลือกทานเลือกอะไรได้เลยค่ะเราก็สามารถทานในมื้อนั้นได้นะถ้าเราอยากทาน ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ ยิ่งกินพลังงานยิ่งเพิ่ม แล้วน้ำหนักเราอะค่ะไปไหน ไม่ไปไหนค่ะน้ำหนักยังอยู่ในร่างกายของเราเหมือนเดิม เพราะว่ายิ่งเราทานเข้าไปก็ยิ่งอยู่ในร่างกายของเราอะค่ะเพราะว่าพลังงานของคนนะของคนเราเนาะ บางคนก็พลังงาน 1,400 1,500 แต่วันวันหนึ่งนะคะถ้าเรากินเกินไปกว่านั้นนะคะ น้ำหนักเราก็ไม่ลดนะคะสัดส่วนเราก็ไม่ลด ถ้าในโปรแกรมนะคะเลี่ยงได้อาหารแบบรสจัดอาหารบุฟเฟ่อาหารที่โซนแดงที่นัดแนะนำมารอบแรกนะคะเบื้องต้นเลย เลี่ยงได้เลี่ยงค่ะแล้วก็พวกเครื่องดื่มพวก เครื่องดื่มอะค่ะของมึนเมาเนาะถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงค่ะเพราะว่าของมึนเมาก็คือพวก เอ่ยชื่อได้เนาะก็คือจะเป็น เหล้าเบียร์อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะมีไขมันยิ่งเป็นเบียร์นะคะไขมันยิ่งเยอะค่ะ จ้า สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะเคล็ดลับหุ่นสวยอันนี้คือรูปนัดเองนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับหุ่นสวย กินมากกว่าใช้ ทุกคนดูเลยค่ะว่ากินมากกว่าใช้อะค่ะหุ่นจะเป็นแบบไหน หลายๆคนกลัวไหมคะคือถ้าเวลาเรากินอะไรมากๆพุงจะขึ้นไหมพุงจะออกไหมน้ำหนักเราจะเพิ่มไหม เราไม่ต้องกังวลค่ะก็ถ้าทำตามโปรแกรม ค่ะทำตามที่เทรนเนอร์บอกไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ กินน้อยกว่าใช้อะค่ะหุ่นก็จะประมาณนี้นะคะก็เหมือนกับโค้ชเลย ค่ะ ค่ะความรู้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะหลายๆคนอาจจะสงสัยยังจะมีความสงสัยอยู่ ก็ถามเทรนเนอร์ ถามโค้ชของเราได้นะคะหรือว่าสงสัยอะไรก็ ถามว่าอันนี้ทานได้ไหมอันนี้ควรหลีกเลี่ยงไหมในโปรแกรมนะคะ ทำตามโค้ชบอกทำตามที่โค้ชบอกเนาะแล้วก็หลีกเลี่ยง cheat day cheat meal นะคะ ค่ะขอจบเพียงเท่านี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ